สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่างบิ๊กวันนี้พามาชมงานที่อู่ครับ <coughs> เนี่ย อันนี้เป็น โตโยต้าไทเกอร์ ช่วงล่างชุดใหญ่ครับอันนี้ก็ บูชปีกนกบนปีกนกล่าง บูชหูโช้คลูกยางกันโคลงนี่ฮะอันนี้ยังไม่ถอด อันนี้ก็ ถือว่าอาการสาหัสครับช่วงล่างไม่เคยซ่อม ไม่เคยเช็คก็ จะหนักหน่อยครับคันนี้ ทั้งสองด้านเลยฮะ นี่ฮะ นี่ก็บูททุกอย่างครับอาการหนักครับ ลูกหมากหลวมไม่หลวมเดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวผมให้ดูลูกหมาก นี่ฮะ โยกได้เลยครับ เนี่ยอันนี้ก็ใช้ไปอีกสักพักหลุดครับเนี่ย ลูกหมากหลุดอันตรายครับเดี๋ยวล้อเบี้ยวล้อแบะ แล้วก็อันนี้ดุมหน้าเปลี่ยนลูกปืนด้วยครับ เอาไปดูอีกคัน อันนั้นก็จอดรอคิว อันนี้ก็เพิ่งยกมาเมื่อเช้าอีกคันหนึ่งครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ถอดแล้วเรียบร้อย อาการเบื้องต้นคันนี้ ปั๊มน้ำครับน้ำรั่วครับ เติมน้ำเปล่าครับอีกแล้วครับผมน้ำเปล่าอีกครับกีสนิม ไม่ต้องห่วงครับ นี่ฮะปั๊มน้ำพังครับคราวนี้เป็นสนิมลูกปืนแตกดูครับโยกได้เลยครับ เนี่ย ดูครับดังไม่ดังฮะ เนี่ยฮะ ก็คันนี้ มี ไดสตาร์ทด้วยครับอีกอันหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็ช่างแคมกำลังถอดครับไดสตาร์ท ติดครับ ถอดตูดก่อนครับ นี่ คันนี้ก็มีไดสตาร์ท ขั้วแบตเนี่ยฮะเป็นขี้เกลือนี่เดี๋ยวเราล้างไปสักพักแล้วครับ สรุปขาดเลยครับขั้วแบต อันนี้เดี๋ยวล้างแล้วก็เปลี่ยนขั้วแบตใหม่ ครับผมคันนี้ ไปดูอีกคัน อันนี้ก็เปิดฝาสูบรอคิวไปก่อนครับ คันนู้นก็รอคิวคันนี้ เอาเป็นซ่าเปลี่ยนเครื่อง ก้านสูบขาดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอลูก test ล้างระบบเช็ครั่วเช็คอะไรเสร็จแล้วก็รอลูกค้ามารับครับคันนี้ แล้วก็อนุก็จอดรอไปก่อนครับช่วงนี้ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ